กราบสวัสดีสมาชิกห้องสูตรคำนวณ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับสองตัวบน คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ทำสูตรเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับโดยใช้รางวัลที่หนึ่ง เป็นตัวคิด ทีนี้วันนี้นะครับ ผมจะมาเสริม เกี่ยวกับ ถ้าหากเราไม่ได้ใช้วิธีการแบบที่ ใช้มาคลิปก่อนนะครับเราจะมีวิธีการแบบไหนอีกหนึ่งแบบนะครับ ดูซิว่า ผลสรุปออกมาแล้วเนี่ย ตัวเลขสองตัวบนเนี่ย มันจะมีทั้งหมด <coughs> กี่คู่นะครับ เรามาว่ากันถึงวิธีการ เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปก่อนหน้าหรือ <coughs> ติดตามห้องสูตรคำนวณเนี่ย ก็จะเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับทีนี้เรามาทบทวนกันดูว่า งวดที่จะถึง นะครับในวันที่หนึ่งตุลาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย ถ้าเรามีวิธีการคิดอีกหนึ่งแบบ มันจะได้คู่ใด อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับแรกก็คือเราจะใช้รางวัลที่หนึ่ง นะครับงวดที่ผ่านมาคือหกศูนย์แปดหกหกสอง ก่อนอื่นขอพูดอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆได้ทักมาว่า เลขแปดมาจากไหน <laughs> ผมก็เข้าไปดูแล้วครับผมเขียนเพิ่มมาเองนะครับ ผมเขียนพลาดนะครับจริงๆไม่มีเลขแปดนะครับจริงๆไม่มีเลขแปด อันนี้ต้องขอขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่ ที่ทักมานะครับ แต่ว่า มันก็เป็นอะไรที่ถ้าหากว่าเรามีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยโอกาสที่มันจะจะครอบคลุมมากกว่า มันก็ มีโอกาสที่จะถูกมากกว่านะครับแต่ถ้าตามสูตรของเราจริงๆแล้วเนี่ยเลขแปดไม่มีนะครับอันนี้ต้องขอโทษจริงๆ ถ้าทำตามสูตรคือเลขแปดไม่มีนะครับมันจะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้า จะได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับไม่ใช่เก้าตัว ต้องขอโทษจริงๆนะครับแต่ทีนี้เราไปดูเกี่ยวกับสูตรเพิ่มแต้มลดแต้มที่จะให้ในวันนี้นะครับ เรามาทบทวนกันก่อน <coughs> หกศูนย์แปด หกหกสอง เรานำหลักแสนหลักหมื่นนะครับ เอามาเขียนเลยก็คือหกศูนย์ เว้นเลขแปดไว้นะครับอ่ะไม่เอาเลขแปดหลักพัน ทีนี้เราเอาหกหกสองมาตั้งเลยหกหกส สอง เพิ่มแต้มลดแต้มนี่เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับคือรางวัลเลขเนี้ยเลขแสนเลขแสนคือหลักเลขหกคือหลักแสนนะครับ เพิ่มไปก็คือเจ็ดลดไปก็คือห้าเลขศูนย์เพิ่มไปก็คือหนึ่ง ลดไปก็คือเก้านะครับต่อมาหลักร้อยคือเลขหกเพิ่มไปคือเจ็ดลดมาคือห้า หลักสิบคือเลขหกเพิ่มไปคือเจ็ดลดมาคือห้าหลักหน่วยคือเลขสองเพิ่มไปคือสามลดไปเป็นหนึ่ง ทิศทางของมันนะครับ <coughs> ไอ้สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันจะออกอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับ แต่วิธีการเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ยส่วนมากมันจะมาในตำแหน่งหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย เราจะมีวิธีการกันแบบไหน เรามาไล่เลยครับว่า ในกลุ่มตัวเลขเนี่ยที่มันมีมีเลขอะไรบ้างก็จะมีเลข เลขศูนย์นะครับ คือตัวเดิม เลขหนึ่ง คือตัวที่เพิ่มแต้ม เลขสอง คือตัวเดิม เลขสามที่เพิ่มแต้ม เลขสี่ไม่มีนะครับเลขห้ามีไหมเลขห้ามีสามตัวนะครับเลขห้า เลขหก เลขหกมีชุดเดิมนะครับ ชุดที่ออกหกศูนย์หกหกสองนี่แหละครับเลขหกมันก็ต้องเอามาใช้ด้วยนะครับต่อมาเลขเจ็ดครับ เลขเจ็ด เลขแปดมีไหมเลขแปดไม่มีนะครับมีเลขเก้านะครับเขียนเลขเก้าอ่า เราก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้านะครับ ทีนี้เราไปดูว่าเลขใดนะครับเลขใดที่ มันมีจำนวนเยอะที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขเดิม หรือจะเป็นเลขที่เพิ่มแต้มหรือจะเป็นเลขที่ลดแต้ม อันดับที่หนึ่งนะครับ เรามาดูกันเลขหกครับ มันมาถึงสามครั้งนะครับ เลขห้าครับ มันมาถึงสามครั้งครับ แล้วก็เลขเจ็ดมันมาถึงสามครั้ง โอกาสที่จะมันออกมันจะมาออกสองตัวบน เลขห้าเลขหกแล้วก็เลขเจ็ดมีสูงนะครับมีสูงมากเลย อ่า ห้าหกเจ็ดเห็นไหมครับผมเขียนให้แบบนี้แล้วครับห้าหกเจ็ด เอาละครับ เรามาทำตามสูตรเดิมๆมันก่อนนะอ่าสูตรเดิมๆของมันเนี่ย เราก็จะใช้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้าเนี่ย มาเขียนเป็นการจับคู่กัน วิธีการ ศูนย์ หนึ่งครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ไล่มาจนครบทุกตัวนะครับ หลังจากศูนย์แล้วก็จะเป็นหนึ่งจะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก เจ็ด หก เก้า แล้วก็เจ็ด เก้านะครับเขียนให้ครบก่อนนะครับ นี่คือชุดใหญ่ของเขานะครับ นี่คือชุดใหญ่ของเขา เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันเยอะ ครับมันเยอะจริงๆมันได้กี่ตัวเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด คู่แบบไม่ระบุตำแหน่งด้วยนะครับ ถ้าเราสลับตำแหน่ง ยี่สิบแปด ก็จะเป็นห้าสิบหก เยอะไหมครับ <coughs> มันเยอะจนเกินไปใช่ไหมครับอ่า ทีนี้เรา ตอนนี้นะครับชุดนี้ที่ได้มาเนี่ยผมไม่อยากจะให้เอาค่า x สิบ หน่วยไปตัดก่อนนะครับฟังดีๆนะครับ ผม หรือว่าเพื่อนๆจะเอาค่า x สิบ หน่วยไปตัดก่อนก็ได้นะครับ เรามาดูนะครับว่าอ้าวถ้าเราเอาค่า x สิบ หน่วย ค่า x สิบ หน่วยที่เราหามาได้ในงวดนี้คือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราก็ไปดูเลยครับคู่ไหนที่มี ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราเก็บไว้คู่ใดที่ไม่มีเราตัดทิ้งครับ อ่าตัดทิ้งครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ตัดนะครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง สาม อ่า สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า นะครับนี่ตัดไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้น รอบนี้ที่เราตัดได้ มีกี่ตัวเองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คู่นะครับ หกคู่ที่เราตัดไป ก็จะเหลือ ยี่สิบสอง คู่ถ้าไปกลับก็สี่สิบสี่ตัว อ่า มันก็ยังคงเยอะอยู่เยอะอยู่ใช่ไหมครับ เอาล่ะ <coughs> อ่าอันนี้ผมต้องให้เครดิตกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ผมก็ไปทำดูแล้วนะครับว่า อ่ามันมาจริงๆนะครับเป็นการสังเกตของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับว่าอ่าการใช้อ่าสูตรหลักสิบ หลักสิบของ สองตัวบนกับหลักสิบของ สองตัวล่าง เอามาบวกแบบทะแยงนะครับคืองวดสิบหกบวกงวดวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งบวกงวดวันที่สิบหกเนี่ย แล้วมันจะมาในตำแหน่งสองตัวบน อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าอ้าวถ้าเรามีตัวเลขวิ่งวิ่งบนอ่าสองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ย มันมีวิธีการแล้วก็เราที่จะเอามาสามารถที่จะมาตัด อีกหนึ่งครั้ง ได้ยังไงนะครับ มาดูนะครับมาดู นี่แหละครับ แต่เท่าที่สังเกตมานะครับ มันก็เข้ามาเดินดีนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสูตรระยะยาวสูตรวิ่งเนี่ย มันจะหาระยะยาวจริงๆเนี่ยมันยากนะครับ วิ่งหนึ่งตัวเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ วิ่งสองตัวเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเลขที่เราหามาได้มันเป็นสามตัวนี่เขาจะเรียกว่าเลขเด่นนะครับเลขเด่น ทีนี้ ยกตัวอย่างนะครับงวดนี้ออกห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่นะครับสองตัวล่างออกสามหนึ่ง งวดถัดไปสี่สามสี่ห้าศูนย์สาม เราใช้หลักสิบของสองตัวล่างนะครับงวดห้าศูนย์สี่ มาบวกทะแยงกับห้าศูนย์สามนะครับ บวกตำแหน่งหลักสิบ <coughs> เห็นไหมครับสามบวกศูนย์เท่ากับสามนับเพิ่มไปเป็นสี่ ได้สามกับสี่นะครับเป็นเลขวิ่งบน งวดถัดไปออกสามสามหกเลขสาม มาในตำแหน่งหลักสิบครับ เห็นไหมครับอ่าต่อมาเลยนะครับ ห้าอ่าสี่ สี่ สาม สี่ ห้า ศูนย์ สาม สองตัวล่างออกแปด เก้า งวดถัดไปสาม หก เจ็ด สาม สาม หก หลักสิบ สองตัวล่างคือเลขแปด หลักสิบ สองตัวบนคือเลขสาม แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนับต่อไปคือสอง งวดถัดไปออก ศูนย์ สี่ หนึ่งครับมาที่เลขหนึ่ง เขาจะมาในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยนะครับเขาจะมาในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วย ต่อมานะครับ <coughs> สาม สาม หก สองตัวล่างออกสอง หนึ่ง งวด สองตัวบนออก สี่ หนึ่งนะครับ หลักสิบสองตัวล่างคือเลขสอง หลักสิบ สองตัวบนคือเลขสี่ สองบวกสี่เท่ากับหก นับเพิ่มไปก็คือเจ็ดได้หกกับเจ็ด มาสองตัวเลยครับงวดถัดไปออกแปด หก เจ็ดนะครับ มาทั้งหกมาทั้งเจ็ดนะครับ อ่างวดนี้ งวดนี้ออกสี่ หก สองตัวล่างออกสี่ หก สองตัวบนออกหก เจ็ด หลักสิบสองตัวล่างคือเลขสี่ หลักสิบสองตัวบนคือเลขหก สี่บวกหกเท่ากับสิบก็คือศูนย์นับต่อไปก็คือหนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่ง งวดถัดไปออก หก ศูนย์ หก ศูนย์มานะครับในตำแหน่งหลักสิบ เราจะไม่กล้าการันตีนะครับว่ามันจะมาในตำแหน่งหลักสิบอยู่ตลอดนะครับเราไม่กล้าการันตีแต่เท่าที่ทำมามันอยู่ในตำแหน่งหลักสิบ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 เห็นไหมครับ งวดนี้ เห็นไหมครับ หกศูนย์หก สองตัวล่างออกเก้าสี่นะครับ หกศูนย์หก สองตัวล่างออกเก้าสี่ก่อนหน้านี้สองตัวล่างออกสองแปด หลักสิบคือเลขสองนะครับสองตัวล่าง หลักสิบ หกศูนย์หกก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง นับต่อไปคือเลขสามได้สองกับสามมาอะไรเอ่ย <coughs> มาสองหลักหน่วยครับ แล้วงวดที่จะถึงล่ะ <coughs> สองตัวล่างก่อนหน้านี้ออก เก้าสี่ ใช้หลักสิบคือเลขเก้า สองตัวบนออกหกสองใช้หลักสิบคือเลขหก เก้าบวกหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า นับต่อไปคือหก <coughs> ได้ห้าแล้วก็หก ฉะนั้นเลขวิ่งนะครับแล้วรอบนี้เราก็จะได้เลขห้ากับเลขหกอ้าวเรามาเทียบกับ สองตัวที่เราจับไว้แล้วนะครับว่าเลขห้ากับเลขหก มีคู่ใดบ้างนะครับ <coughs> มีศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับ <coughs> หนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้า สองหก สามห้า สามหก ต่อไปก็คือ <coughs> ห้าหกครับ ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกเจ็ด หกเก้า นะครับมีเท่านี้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม คู่นะครับ มีสิบสามคู่ <coughs> นี่คือคู่ที่ตัดมาแล้วนะครับสิบสามคู่จากเลขวิ่งแล้วก็จากสูตรสองตัวบนของเรานะครับ เอาทีนี้เรา สิบสามคู่เนี่ย ไปกลับ <coughs> มันก็สามสิบนะครับ มันก็สามสิบ อืมรอบนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่า ไอ้เลขหกเนี่ย มันจะมาอีกหรือเปล่านะครับไอ้เลขหกเนี่ยมันจะมาอีกหรือเปล่า มันอาจจะผันตัวเองเป็นเลขเก้านะครับ มันอาจจะผันตัวเองเป็นเลขเก้า คือตอนนี้เลขที่เป็นกระแสดังมากนะครับก็คือเลข เก้าห้าห้าเก้านะครับเก้าห้าห้าเก้า เก้าหนึ่ง อ่าเก้าศูนย์ คือยังไงมันต้องติดเก้านะครับ ถ้าหากเราคิดว่าเก้ามันจะมาอีกเนี่ย จากที่เราตัดแล้วเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับว่า จะมีกี่ตัวครับ มีหกเก้า เพื่อนๆว่ามาอีกไหมครับกับห้าเก้า เอาเป็นว่าถ้าจะเน้นนะครับขอให้เน้นที่ห้าเก้า เน้นห้าเก้านะครับแต่อย่าลืมนะครับกลุ่มใหญ่ของเรามีอยู่ ฉะนั้นเพื่อนๆต้องแจกแจงให้ดีนะครับว่า ซื้อ กลุ่มใหญ่ แบบไหน กลุ่มกลาง แบบไหน เน้นเท่าไหร่ ถ้าหากไม่ถูกเน้น นะครับถ้าหากไม่ถูกเน้นกลุ่มกลางเราสามารถที่จะครอบคลุมได้ไหม ถ้าหากกลุ่มกลางเราไม่ถูกอีก กลุ่มใหญ่ของเรายังไงมันต้องมาครับ กลุ่มใหญ่เนี่ยเป็นการเซฟเงินนะครับคืออาจจะได้กำไรมาเล็กน้อยหรือเสมอตัว คำนวณวิธีการจ่ายให้ดีนะครับ บาทละเท่าไหร่อันนี้ผมผมพูดให้ฟังเฉยๆนะครับผมไม่ได้สนับสนุน เราซ้อมเอาไว้นะครับซ้อมเอาไว้สำหรับในการเอาเอาไปใช้เกี่ยวกับหวย เอ็น สาม นะครับหวย เอ็น สาม เราเราซ้อมไว้ก่อนนะครับเราซ้อมไว้แต่ว่าหวย เอ็น สาม เนี่ยเขาจะตัดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่าเปอร์เซ็นต์ของ ของเลขที่ขายนะครับคือจำนวนเงินเขาแบ่งไว้เรียบร้อยนะครับแต่ละงวดเนี่ยอัตราการจ่ายเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆวัดดวงนะครับรอบนี้ผมขอเอาเป็นห้าเก้านะครับเด่นมากนะครับ ถ้ามันไม่มาบนนะครับมันก็อาจจะไปล่างห้าเก้าสามเก้านะครับ ห้าเก้าสามเก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ที่เป็นกระแสแล้วก็ก็จะมีอีกหนึ่งตัวก็คือสามหก นะครับ <coughs> คือ ตอนนี้ ก่อนหน้านี้นะครับถ้าเพื่อนๆติดตามเกี่ยวกับ ได้ข่าวเกี่ยวกับวงการพระเครื่องนะครับ ก็จะเห็น การบวงสรวงที่หลักเมืองนครนะครับอันนี้ผมเพิ่งทราบข่าวนะครับถ้าเกิดผมทราบข่าวก่อนหน้านี้ผมก็น่าจะที่จะ ก็ก็น่าจะที่จะมีโชคลาภบ้างนะครับแบบสามตัวตรง <laughs> เพียงแต่ว่ามาทราบข่าวทีหลังนะครับมาทราบข่าวทีหลัง เป็นการปลุกเสก จตุคามนะครับ โดยโดยมี อัญเชิญอัญเชิญเขาจะมี สิ่งที่เป็นอาจารย์ขององค์พ่อจตุคามนะครับเขาจะเรียกว่าตาขุนโหนนะครับ อันนี้เพื่อนๆไปศึกษาดูนะครับตาขุนโหนเนี่ย ในในเดือนสิงหานะครับในเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีการปลุกเสกวาระสุดท้ายก็คือในวันที่ ไม่ไม่ใช่วาระสุดท้ายสิอ่ามันจะมีการปลุกเสกนะครับ อ่าวันที่สิบห้านะครับวันที่สิบห้าเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอวันที่สิบหกนะครับเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยก็คืออ่าวันที่สิบหกสิงหานะครับเดือนแปดครับพศหกเจ็ดครับ อันนี้ได้ข่าวว่าที่นครเขาถูกกันเยอะนะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับเพื่อนๆลองไปศึกษาเกี่ยวกับตาขุนโหนดูนะครับ ตาขุนโหนที่พระธาตุเมืองนครนะครับ ก็เป็นพิธีที่ ที่ใหญ่นะครับ <coughs> โดยมี ตามความเชื่อนะครับโดยมีตาขุนโหนเป็นองค์ประธานในการ ปลุกเสกให้นะครับรอบนี้ คือท่านเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่มานิมิตเกี่ยวกับ ศาลหลักเมืองนะครับไม่ใช่องค์เทพจตุคามนะครับเพื่อนๆไปศึกษาให้ดีนะครับองค์เทพจตุคามเนี่ยองค์พ่อจตุคามเนี่ยท่านก็เป็น ผู้ครองเมือง ในสมัยศรีวิชัยนะครับแต่ผู้ครองเมืองก็ต้องมีอาจารย์อยู่ครับก็จะเรียกว่าตาขุนโหน เดี๋ยวไปดู สูตรที่ให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ให้ไปเนี่ย ที่ผมเน้นนะครับคือศูนย์หกหนึ่งหกใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ ที่เน้นให้ไปนะครับมี ศูนย์หกหกหนึ่ง ศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนี่คลิปก่อนหน้านี้นะครับไม่มีห้าเก้านะครับไม่มีห้าเก้า ผมเลยนั่งเอะใจนะครับผมกลัวว่ารอบนี้ไอ้ค่า x สิบหน่วยของเราเนี่ย มันจะมาจับกันเองนะครับมันจะมาจับกันเอง ผม ผมเคลือบแคลงใจตรงนี้แหละครับ เคลือบแคลงใจว่าค่า x สิบหน่วยเนี่ยมันจะจับกันเองฉะนั้นก็เลยเอาสูตร ตัวใหม่มานะครับโดยเอาเลขวิ่งตัวนี้แหละครับ ห้าหก มาตัดในกลุ่ม เลขลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวพอ ผมจะหาที่มันเน้นๆให้อีกนะครับอันนี้เอาไปเป็นกลุ่มใหญ่ๆก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดผมเน้นให้ไปก็คือห้าเก้านะครับเด่นสุด ห้าเก้า สามเก้า หนึ่งเก้า หกเก้านะครับมันมีโอกาสมาทั้งนั้นแหละครับฝากก็คือสามหกนะครับฝากก็คือสามหก เพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูไอ้ตัวลดแต้มเพิ่มแต้มเนี่ย อืมเลขห้ามันเด่นครับ แล้วก็เลขหกมันเด่นครับ เลขเจ็ดเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันจะมาไหมนะครับ เลขเจ็ดเนี่ย แต่แต่เท่าที่ทำสูตรหลายๆสูตรตอนนี้ก็คือเลขห้ามันจะเด่นที่สุดนะครับเลขห้ามันจะเด่นที่สุด เพื่อนๆพอที่จะเข้าใจไหมครับถ้าหากไม่เข้าใจเนี่ยลองทำดูนะครับลองทำดูสูตรนี้ลองทำย้อนหลังไปดูว่า มันมันสามารถนำมาใช้ประโยชน์กับตัวเราได้หรือเปล่านะครับ อาจารย์ทุกอาจารย์นะครับก็ นักคำนวณทุกคนก็พยายามที่จะคำนวณตัวเลขความน่าจะเป็นนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับแล้วก็ต้องให้เพื่อนๆเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ